ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ คือมาลงให้ได้ชมนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุด 10 หน่วย 10 หน่วยบนนะคะ 10 หน่วยบนนะคะ เป็นชุด 10 หน่วยบนนะคะ นาคก็เอามาลงให้ได้ชมกันนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ อันนี้มาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดหลัก10หน่วยนะคะ จะเป็นชุดหลัก10หน่วยนะคะ ซึ่งว่า นาคก็เอามาลงทุกๆงวดนะคะ ก็มีงวดเข้างวดหลุดนะคะ คือทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะ คือนาคทำตามสูตรเนาะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้งวดที่แล้วนะคะ ก็คือ เข้าไปที่หลัก7นะคะเนาะ คือมันเป็นหลัก10หน่วยนะคะ 7มันก็อยู่หลักหน่วยนะคะ ก็คือเข้านะคะ แล้วงวดนี้นะคะ ได้9 <coughs> โทษค่ะ ได้9ได้5ได้0ได้1นะคะ ได้9ได้5ได้0ได้1นะคะเนาะเนี่ยค่ะ คืองวดนี้นะคะ งวดวันที่1พฤษภานะคะ คือได้หลักนี้เนาะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ชุดนี้งวดที่แล้วก็คือหลุดนะคะ ดูนะคะ มันหลุดมา3งวดแล้วเนาะ แต่งวดนี้นะคะ น่าคิดคำนวณออกมาคือมันได้แค่นี้นะคะเนาะใช่ มันได้แค่นี้นะคะ แต่มันน่าจะมาหรือมันจะหลุดอันนั้นหน้าก็ไม่แน่ใจนะคะเนาะแต่หน้าก็ขยับสูตรนิดนึงนะคะ ขยับสูตรนิดนึง ขยับสูตรนิดนึงนี่หมายถึงว่า คือปรับเปลี่ยนสูตรนิดนึงนะคะ เพราะว่า คือปกติแล้วนะคะ มันจะเป็นเลข3หลักเนาะค่ะเนาะหน้าก็เลยขยับมาเป็น4หลักนะคะ หน้าก็เลยขยับมาเป็น4หลักนะคะเนาะ เนี่ยค่ะก็ดูนะคะ เนี่ยประมาณนี้ ได้7ได้8ได้6ได้5นะคะ ได้7ได้8ได้6ได้5นะคะ ได้7ได้8ได้6ได้5แล้วก็สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ <coughs> งวดที่แล้วก็หลุดนะคะ งวดที่แล้วก็หลุดนะคะเนาะ แล้วงวดนี้นะคะ หน้าก็ปรับเปลี่ยนสูตรนิดนึงนะคะเนาะ ปรับเปลี่ยนสูตรนิดนึงนะคะ ก็คือได้ คิดคำนวณออกมาแล้วนะคะ คือมันได้9ได้6ได้8นะคะ มันได้9ได้6ได้8 <coughs> ได้9ได้6ได้8นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็น3สูตรบนนะคะ10หน่วยบนนะคะ เป็น3สูตร10หน่วยบนนะคะ อันนี้หน้าก็ขยับสูตรนิดนึงนะคะ อันนี้หน้าก็ขยับสูตรนิดนึง แต่อันนี้คือใช้สูตรเดียวกันนะคะ ใช้สูตรเดียว แต่อันนี้ขยับ อันนี้ก็ขยับนะคะ ก็คือปรับเปลี่ยนสูตรนะคะ ถ้ามันไม่เดินก็คือหน้าปรับเปลี่ยนสูตรทันทีเลย ก็คือใช้สูตรใหม่ แต่ก็คือลงในสูตรเดียว ลงในเล่มสูตรนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ก็ เพื่อนๆพี่ก็ดูเอานะคะเนาะ แล้วก็ ไปดูที่ชุดสรุปอีกทีนึงนะคะเนาะ แต่อันนี้คือมันเป็นภาพแบบ มันเป็นหลัก10หน่วยบนนะคะ เป็นหลัก10หน่วยบนที่นาคทำแยกขึ้นมา3สูตรนะคะ แล้วนาคก็ลงทุกงวดนะคะเนาะ ใช่ แต่จะเข้าจะหลุดคือนาคก็ต้องลงนะคะ เพราะว่า คือมันต้องลงแบบประติดประต่อกันนะคะเนาะ ใช่ มันต้องลงแบบประติดประต่อกันนะคะ มันจะเข้ามันจะหลุดก็คือต้องลง เพื่อเราจะได้ดูสถิติ ของงวดนั้นๆนะคะ ที่จะออกได้นะคะเนาะ ของงวดนั้นๆที่จะออกได้นะคะ เนี่ยค่ะ ดูนะคะ แล้วก็แคปเอานะคะ ดูแล้วก็แคปเอานะคะเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นาก็ได้ให้ดูครบทั้ง3สูตรนี่ค่ะ ใกล้ๆ นี่ค่ะ ดูเลยนะคะ สูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้นะคะ ดูนะ สูตรนี้กับสูตรนี้6มันชนนะคะ แต่นี้เป็นบนนะ <coughs> แล้วก็สูตรนี้แล้วก็สูตรนี้9มันชนกันนะคะเนาะแต่จริงๆแล้วชนมันจะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า สูตรนี้หน้าก็ขยับใหม่ สูตรนี้หน้าก็ขยับใหม่นะคะ แต่สูตรนี้ยังเป็นสูตรเดิมนะคะ แต่สูตรนี้ยังเป็นสูตรเดิมเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ดูนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ หน้าก็อาจจะใช้เวลาอัดวิดีโอแบบไม่นานนะคะเนาะอันนี้หน้าก็มาทำงานอยู่ที่ร้านนะคะเนาะก็อาจจะมีเสียงดังมั่งนะคะ เพราะว่าที่ร้านนาคเนี่ยคือติดถนนใหญ่นะคะ ใช่ คือคนก็จะมาซื้อของตลอดนะคะเนาะ ก็คือก็จะมีเสียงรถเสียงอะไรมั่ง แต่คือกลางคืนหน้าก็ไม่ได้ว่างนะคะ กลางคืนหน้าก็ไม่ได้ว่าง ที่จะอัดวิดีโอของสูตรหวยนะคะ เพราะว่ากลางคืนหน้าก็ไปทำงานลงอีกช่องนึงนะคะเนาะคือกลางวันหน้าก็ลงช่องนี้นะคะ กลางคืนหน้าก็ไปทำงานลงอีกช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะก็ คือมันก็ต้องมีเสียงมั่งนะคะ ใช่ เพราะว่านาคไม่ได้ทำงานที่ห้องเก็บเสียงนะคะเนาะทำแบบบ้านๆนะคะ ใช่ คือคิดคำนวณเสร็จคือทำออกไปเลย คือคิดคำนวณเสร็จก็คือทำออกไปเลย แล้วเมื่อกี้นาคก็ทำ ตัว ชุดวัดใจเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวลงอันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวลงล่าง ล่าง พอลงล่างเสร็จเดี๋ยวหน้าก็จะลงชุดวัดใจเลย เพราะว่าหน้าก็จะรีบลงนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆดูแล้วก็เก็บข้อมูลกันไว้นานๆนะคะ เพื่อ กว่าหวยจะออกก็คือเราก็พิจารณาดูนะคะ ว่าหลักเลขล็อกเลขที่นาคทำเนี่ยคือมันพอที่จะไปได้ไหมมันพอที่จะไปต่อได้ไหมเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่มีหลัก10หน่วยแบบแม่นๆนะคะ ก็คือจับเอาไปเลยตามหลักเลขที่นาคลงไว้เลยเนาะ เพราะว่านาคลงแล้วก็คือแล้วนะคะเนาะก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆพี่จะเอาไป แบบไหนนะคะเนาะก็คือไม่ห่วงนะคะเนาะใช่ก็คือนาคก็ทำลงเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าอันไหนที่ว่ามันพอที่จะเป็นไปได้เพื่อนๆพี่ก็แคปเอานะคะ แล้วก็เอาไปพิจารณาดูเนาะแล้วเราก็ ไปรอลุ้นกันวันที่หวยรัฐบาลไทยออกนะคะเนาะ <laughs> ทุกคนมีความหวังนะคะ อย่าไปอะไรเยอะ <laughs> เวลาดูก็อย่าไปเครียดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือ ยังไงหน้าก็จะบอกว่ายังไงดี ก็ดูแบบดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าหน้าคิดคำนวณออกมาคือจริงๆแล้วสูตรมันก็จะมีเข้าเนี่ย มันก็จะมีเข้าอย่างนี้ มีหลุดอย่างนี้ มีเข้าอย่างนี้ คือมีหลุดอย่างนี้ใช่ มันก็ตามสูตรนะคะเนาะ ถ้าสูตรไหนที่มันไม่เดินหน้าก็ ออก แล้วหน้าก็เอาสูตรใหม่เสียบเข้าไปแค่นั้น ใช่ คือหลักเลขจริงๆ ถ้าเราเข้าใจมันก็ไม่มีอะไรเยอะ แต่ทีนี้ว่าการคิดคำนวณแต่ละสูตรแต่ละเจ้า คือมันเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะเข้าใจแบบไหนเนาะแล้วแต่ว่าคนบุคคลคนนั้น จะคิดคำนวณออกมาแบบไหน ไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วอู้อันนี้ถูกอันนี้ถูกอันนี้ถูกไม่ใช่นะคะ ใช่นาคไม่ใช่อย่างนั้นใช่ นาคจะไม่ชอบเลยคนโกหกเนี่ยนาคไม่ชอบนะคะ ใช่นาคคือทำเสร็จแล้วคือให้ดูเลย ลงไปเลยถูกก็ว่ากันไปถูกผิดก็คือว่ากันไปผิดนะคะนาคก็ให้เพื่อนๆพี่ๆเข้าใจเนาะใช่ยังไงก็คือ ก็ตามกันต่อนะคะ เรายังมีหวังและเราก็ยังได้ลุ้นกันนะคะ <laughs> ถ้ายังไงนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คือกดติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจนะคะ จริงๆแล้วก็คือนาคไม่ได้พูดเยอะนะคะ แต่จริงๆอ่ะบางทีนาคก็พูด นอกเหนือจาก ตัวเลขมั่งนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อแบบไม่เครียดนะคะเนาะบางคน บางท่านหรือเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมอ่ะก็มีคอมเมนต์มานะคะ ว่านาคพูดเยอะจริงๆ ไม่ได้พูดเยอะนะคะ แต่สิ่งที่นาคพูดเนี่ยคือหนึ่งเวลาเราดูอะไรเราอย่าไป เคร่งเครียดมาก อย่าไปเคร่งเครียดมากนะคะ ก็คือเรา ดูให้เป็นศีล ใช่ดูให้เป็นศีลแล้วก็ดูแบบว่า ดูแบบไม่ต้องเครียดนะคะใช่ ดูแบบไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะว่าบางทีคือคอมเมนต์เยอะๆๆๆเยอะเยอะแยะมากมายค่ะ ที่นาคก็ได้อ่านนะคะ แต่นาคก็ไม่ตอบนะคะเนาะใช่ เพราะว่าคือ นาคก็ไม่ได้ว่างตอบทุกทุกคนนะคะเนาะก็คืออ่านคือรับรู้หมดนะคะ ใช่คือให้ปรับปรุงตรงไหนนาคก็ปรับปรุงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับสูตรนะคะ ถูกคือถูกผิดคือผิดว่ากันไปตามนั้นนะคะ ถ้ายังไงก็ให้เพื่อนๆพี่โชคดีนะคะ ก็เหลืออีกตั้งหลายวันนะคะ กว่าหวยรัฐบาลไทยจะออกเนาะเดี๋ยวนาคก็จะรีบทำชุดวัดใจนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ชุดวัดใจ บล็อกของมันก็คืออยู่ที่ชุดนั้นชุดเดียวเลย ใช่ แต่คือนาคก็ต้องลงสูตรย่อยๆก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวเราก็ไปตามกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อันนี้คือ หลัก10หน่วยบนนะคะ หลัก10หน่วยบนนะคะ ถ้านอกเหนือจากหลัก10หน่วยบนก็คือไม่ถูกนะคะ ใช่จะดีขึ้นไปหลักร้อยก็คือหลุด อันนี้คือหลัก10หน่วยบนนะคะ หลัก10หน่วยบนเท่านั้นเนี่ยค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ